ไปบังเพิ่นไว้จั่งใดเพิ่นสิรับเงินได้บ่
แขกไปเฮา
บรรยากาศรับเงินครับวันนี้ เออ
นี่แหละ ไป
แต่จะนั่งเบิ่งแล้วพวกเจ้าน่ะ
เออ
ประตู ประตู
เอาครับ ครับ รับเงินนะครับวันนี้ โอ้ ลานทรายทองบ้านข้าวสารเนาะ ถือว่าอุ่นหนาฝาคั่งครับ ลูกค้าร้านยางนนทาดการเกษตร มาขายยางกันหลายมื้อนี้ ถือว่าให้การสนับสนุนดี เอาเหรียญเบิดก็ให้เพิ่นไปล้นตัว แบงค์ 10 แบงค์ 20 ก็ได้ เออ ไปเขียนไว้ เที่ยหน้าค่อยให้เพิ่นเอาให้
อันเอาแบงค์เทาๆ ให้ก็ได้
ตอนนี้เสมียนกำลังจ่ายเงินอยู่เนาะ ทำหน้าที่ขับรถ เป็นเสมียนจ่ายเงินพร้อม
จ้ะ จ้ะ นับเบิ่งก่อนแม่ ใจเย็น
นับดีๆ นะครับเด้อ ถ้ามันขาดกระท้วงเลย ถาม ไปไง
ไปแล้วนะ
ได้ผู้ละ 7-8 พัน ผู้ละหมื่นอยู่ตัวเนี่ย 10 มื้อเนาะ พอได้กินได้ใช้ครับ
หมาก่อน
ไม่
พอต่อครับ พอต่อ
เลี้ยงอาหารดีอย่างดีเลยบ่ครับ
ไม่ บ่ได้เลยอะ หมาหลังอานเนาะ แพงคือหยัง
ยากกว่าคนอีกเด้อ
ตัวละ 5,000 6,000
เงินไปพันวัด
ฮะ หมาน่ะ แพงกว่าหมูพุ่นตัวเนี่ย
ตัวละหมื่นพุ่นน่ะ
ตัวละหมื่น นี่แหละครับบรรยากาศพี่น้องบ้านเฮา ทั้งเมื่อยทั้งม่วน ทั้งมีความสุขได้รับเงินแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ชีวิตชาวไร่ชาวนาเนาะ ชาวสวนยาง มียางมาขาย มื้อนี้ก็ถือว่าได้หลายพอสมควรครับ นายจัก 10 ตันหรือ 11 ตันนี่ละ ประมาณนี้ละเนาะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ได้ ถือว่ามีผู้มาขายยางให้ประมาณ 60 เจ้า ประมาณ 60 เจ้านี่ละ 58 คิวบ่ 59 คิวเนาะ 60 เจ้าได้อยู่ ถือว่าพี่น้องทางนี้เพิ่นสนับสนุนลานนนทาดการเกษตรดีครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ แถวนี้ก็มาขายได้เด้อพี่น้องเด้อ ลานทรายทอง หรือว่าไผอยู่ใกล้ทางดอนตาลก็มี หรืออาจจะเป็นลานโนนธาตุเลยก็มีเนาะ ลานโนนธาตุนี่วันที่ 6 16 และ 26 เด้อพี่น้องเด้อ ผ่านไปขายได้ครับ โนนธาตุการเกษตร ยินดีให้บริการครับพี่น้อง
หลายเนาะ
เป็นจังไดมื้อเนี่ย เมื่อยบ่
บ่
ทะลุเป้าพอใจบ่
บ่มีเมียเพิ่นว่า ฮะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้ว คนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้ว
บ่
ฟิตหลายว่าซั่น
ฟิตเยอะ
มีอีกสามล้านนี่ครับ
ไปอีกได้อีกกันบ่เนี่ย
ไปได้อีกแล้ว
ติโท เอาไปไว้ใส่เบิดเงินนี่หาไปให้ไผ
ในพุง
ในพุง โอ้ ปวดโพ ปวดโพ
ไปไว้แจ้งเงินได้ไป
ฮะ
เป็นนายแพทย์ต่อดิ
ไปเป็นนายแพทย์ทางไหนอีก
นี่
ฉีดยาฆ่าหญ้าอีกบ่ รับงานทุกอันทีเดียวเนี่ย ทีมงานคุณภาพครับ ทีมงานขึ้นยางของลานโนนธาตุการเกษตร จ้างได้เด้อพี่น้องเด้อ เหตุการณ์เหตุงานหยังก็ได้ ฉีดยาฆ่าหญ้า ขุดมัน ตัดอ้อย ขึ้นยาง ทักทายเข้ามาจ้างกันได้
แข็งๆ ครับ แข็งๆ สิ 20 ไร่ก็ได้ 14 ไร่ก็เอาครับ
จะไปเซ็นไว้เด้อ ที่อยากเอา
ป้า ที่มันหมื่นกว่าพุ่นบ่หั่นน่ะ
โอ้ย ดีเงินก็ได้ เราอยากตัวเสีย
เราได้มื้อนี้ได้ตันฮะ
เออ แล้วแต่มันสิได้ตันหาก็
บ่ ผู้น้อยนั่น ผู้น้อยนั่น ให้ไปผู้เดียวโลด
เอานับเบิ่งนะครับเด้อ ให้มันตรงครบ
ไปละ ไปละ
อ๋อ นี่ผู้เดียวโลดตัน
เอ้า วัดได้แต่เขาก็จับบัตร
นี่ว่าหนึ่งใส่ถุงแม่น่ะ
เอาเพิ่นปั่นกันแล้วปั่น ต้อมมาพี่ต้อม มานั่งโต๊ะ
เออครับ
ปั่นเงินกัน
ผู้กรีดผู้หนึ่ง เจ้าของสวนผู้หนึ่งก็แบ่งกัน
ปั่นน้ำมีน้ำเลยเด้อ
ได้อยู่ได้กินนำกัน
หน่อยก็อยู่ปั่นง่ายอยู่
เดี๋ยวค่อยมาแลกครับ
เอาเปียกเมื่อคืนนี่ แม่งถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปตลาดเป็นกอแม่งฝนตกค่ำหมดยางแห้งเลย กระเป๋ากูเปียก
เขามัน
เอาเมื่อยแน่แต่ว่าก็ได้เงินแหละครับพี่น้องเนาะ กรีดยางแล้วก็ขายยาง มื้อแลงก็สตาร์ทกันต่อ อีก 10 มื้อพ้อกันครับ อยู่นี่ละ ลานทรายทอง มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ 14 บ่ 24 พ้อกันอีก
ร้านไหนก็ได้
ทรายทองบริการนะพี่น้องเด้อ
ร้านใหญ่นี่แหละ
ฝากไว้นะครับ
ร้านไหม
แล้วพบกันใหม่ครับในมื้อต่อไป สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
รถน้ำส้มไฟบ่
มันเหมือนกันหมด